นอนได้เหงื่อออกอ่ะจะหายเร็ว
เออ
ไข่ไข่ได้นี่
มันก็สิบ่เซาจากตอนหนูเป็นตอนนั้นแม่นบ่ที่หนูเป็นวันก่อนอ่ะ
ไม่หายหรอกเพราะ
มันยังไม่หายแล้วหนูเอามาใช้เสียงร้องเพลงไง
คอแค่อักเสบ ไหนต้องขึ้นร้องเพลงให้กลองแล้ว
ถ้าไม่ไหวก็ร้องเพลงเดียวแล้วก็ลงมา
ไม่ลองหรอกก็ไว้กับพวกคุณละ
ขี้หัว
ซื้อบ้านใหม่ให้กับคนตายนี่ ให้กับสัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆนี่
โอ้โหเรื่องเรื่องเกินแห้งครับ
นะฮะทำบุญโลงศพโลงสงบให้
ลูกชายข่อย ซื้อยาอีกแล้ว แม่ว่าหนูอ่ะมันต้องเป็นติดเชื้อในลำคอแน่เลยพาลูกชายมาซื้อยาพี่น้องซื้อยาซื้อยาพี่น้องพาลูกชายมาซื้อยา ตอนนี้หนูเป็นไงบ้าง
แกมตัวร้อนแล้วก็
เจ็บคอไหม
ไม่ได้เจ็บคอตอนนี้
ก็ไม่ไอเท่าไหร่นะลูก
ไออยู่ไออยู่
ไอไอไอแต่ก็ไม่มากหรอก ได้ยามากกระสอบหนึ่งโอเค
มาก
เดี๋ยวเราไปถึงงานเราก็ไปกินข้าวกินยา
คืองานนะที่ทำ
ถึงงานก็กินข้าวกินยาแล้วก็นอนพักสักแป๊บ ถ้าไม่ไหวก็ไม่ขึ้น ถ้าไหวก็ขึ้นลูก
เออ
กินเยอะแล้ว
โอเคแม่มี่ ในน้ำตัวค่ะ
เราไปข้างหน้าหน่อยใช้สาวสตาร์บัคได้แล้วสตาร์บัค
นี่เลย ได้กินแล้วได้กินอะไรมา
สาวสตาร์บัค
ไม่กล้าไปเขาผมดิ
คนว่าสภาพหนูไม่เหมือนคนเข้าสตาร์บัคเลย
พ่อพ่อก็เลยบอกว่า บางทีคนที่อยู่ข้างในแต่งตัวดีเขาอาจมีตังค์ไม่ไม่ไม่เท่าหนูก็ได้ลูกกันเหรอ
ค่ะเปิดในบัญชีมีอยู่พันกว่าบาท ก็จ่ายได้อยู่
ลูกสาวก่อน
เออคน
สาวสตาร์บัค
มันก็สองร้อยกว่าบาทเอง
ไหนมันเป็นยังไงให้แม่ดูหน่อยสตาร์บัคมันเป็นยังไง
อุ้ยมันจะเหีย
แต่งตัวดีนี่เป็นร้านก็มีจ้า
มันคืออะไร อันนี้มันมันหา
นี่คืออะไร
เป็นขนมปังเหรอ
มันหมดไวอ่ะ วันนี้มันมีเฉยเมื่อวานมันไม่มีสักสาขาเลยหนู search ดู
เอ้ ยสาวส
สิบสาขาไม่มี
อันนี้มีได้กินได้ยังลูกได้ยัง
ตาร์บัค
ได้แล้วแต่ว่านี้ร้อนมากเลยแม่เอา
นี่สาวไข่
มันคืออะไรอ่ะ
ทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไง
อร่อย
มาแล้วเหรอ
สาวสตาร์บัคเสียบหลายเรื่องกินเรื่องห้องกากากอยู่
สตาร์บัค
มันเหลือชิ้นเดียวด้วยนะในร้านอ่ะ
อันนี้เหรอที่หนู
ฮะ
อืมเหลือชิ้นเดียว
ซื้อเหรอ
สุดท้ายเหรอ
มันอร่อยมาก มันมันก็แบบร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบห้าบาท
มันขายดีใช่ไหมล่ะ
หนูเคยกินได้ยังนี่
คือแกกินบ่อยมาก
เคยแล้ว
แกนี่บ่อยสุด
มันเป็นขนมปังเหรอ
อืม นะหนูชอบกินด้วยก็คือคุกกี้กับครัวซองแล้วก็เนี้ย
มันก็จะมันก็จะเหมือนคุกกี้ใช่ไหมคล้ายๆคุกกี้เหรอ
เขาเรียกว่าแป้งสวิต มันยาวมากนะประมาณเจ็ดพยางค์แต่ว่าหนูเรียกว่าแป้งสวิตหนูก็พูดแค่นี้ละ
<laughs> สาวสตาร์บัค
มันเหลืออันเดียว
มันแต่งตัวแล้วประเทศสตาร์บัคมันว่าหนูไม่เหมาะกับคนที่เข้าสตาร์บัคเลยแม่มันว่า
พอมันเหลือคนดูดีนะ
พ่อเลยบอกตัวว่า บางทีอ่ะคนที่แต่งตัวดีๆอยู่ข้างในเขามีตังค์ไม่เท่าหนูก็ได้นะ
หนูมีตังค์อยู่พันหนึ่ง
แต่งตัวดีนี่เป็นร้านก็มีนะลูก
มันไม่เกี่ยวกันหรอกลูก เรามีตังค์ซื้อเราไม่ได้ไปขอเขากินแหม
อืมใช่
ไม่แต่ว่า มันมีตังค์แล้วมันก็มีมันก็ไม่ได้แพงไงมันก็แบบร้อยกว่าบาทแต่ว่า
อืมใช่
หมายถึงว่าการแต่งตัวมันอยากอายแหม
ยังไงอะไร
แต่ว่าอยู่อุดรหนูก็แต่งตัวยังไงหนูก็ไป
เออ ก็แบบนี้ไม่เป็นไร เรามีตังค์ซื้อสักอย่าง
อืม
ได้หมดนั่นแหละ
คนคนทุกคนสามารถกินได้หมดนั่นแหละ ถ้าเก็บเก็บเงินอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้
<laughs> เก็บเงินอีก
แต่ว่าคนคนไม่กล้าเข้าไงมีนะ
บางคนเพราะว่าแพงไงมันหรูมันหรูไงมันหรู
เหมือนมันจะแพงเหรอ
อืม
ไฮโซอะไรอย่างเงี้ยไง
อืม
มีแต่
มา
สาว
คนไฮโซไปนั่งกินแล้วก็ไป
แล้วแหละ
สาวสตาร์บัคเห็นจมอยู่นี่แต่หมู่บ้านละ
เล่นคอมเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไง
แม่เขาทำงานเขาไปทำงานแล้วไงเขาก็
สตาร์บัคสตาร์บัคอยู่นี่แต่หมู่บ้านแล้ว เขาเป็นมันเป็นที่ให้นั่งแบบนั่งเล่นเหมือนร้านกาแฟเหรอ
เออใช่ แล้วก็เล่นคงเล่นคอมอะไรอย่างเงี้ย
สาวสตาร์บัค
เราก็ไม่ต้อง เราไม่ต้องซีเรียสหรอกแต่หมายถึงว่าหนูก็
แต่แต่แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ
เอาก็เรา ชอบกินเราก็กินแหละลูก
ไม่แต่ความเป็นจริงแล้วเขาบ้านเขาไม่มี ไวไฟ เขาไปเล่นที่นั่นไง
โอ้
โอ๊ย
เป็นว่าด้วยค่ะบอกไปด้วย ใส่ละลูกข่อย
เดี๋ยวเขาก็ลง TikTok หรอกพ่อ
ลูกข่อยคน
แก
บักลานะ
ไม่ไม่เอา
ขี้หอนด้วยนั่น
จะไปนอน
ไปไปถึงนี่นะเราก็ไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็กินยา
ไปกินยาเนาะ
แล้วก็เอา
นอนพักเลยนะยาวๆเลย
แล้วก็เอาเอาที่แปะที่
พี่บอกเลยถ้าอยู่กับแม่เยาอ่ะ
เอาเจลใส่หน้าผากแล้วก็นอนค่ะ
อยู่กับแม่เยาแม่เยาเป็นอย่างเงี้ยแหละพี่อยู่กับแม่เยามาแล้ว เลยพี่นอนโรงพยาบาล
<laughs> บอเมื่อคืนนี่เข้าใจว่านั่งมียาพารากินไง
เออ
ข้ามเมืองคิงอยู่เมื่อคืนเอ้าคิงหนูคือห่อนเถอะลูกหนูเป็นไข้บ่นี่ไม่ไม่มีไข้แม่ว่าสั่น
เออ
ถ้างั้นไปกินยาก่อนนอนนะก็เลยว่าหนูกินแล้วว่าสั่นประธานถามมาหอดบ่มียาพารา
เอามาขายเรียดิ
กินอะไรยังไม่ได้กินอย่าโกหก
กินตอนอยู่ใน
ไม่หมายถึงเมื่อคืนกินยาประจำของน้องไงแต่ว่าในยาประจำน่ะมันไม่มียาพาราแม่ไม่รู้แม่นึกว่ามันมียาพาราด้วยไงก็เลยพอเศร้านี่เห็นบอมันก็เลยเป็นอีกนี่ ไปถึงแล้วกินยานะคะ
วันนี้มันต้องขึ้นเลยนะ
ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องขึ้นนะลูก
ขึ้นเพลงเดียว
ใช่แล้วก็ลง
<laughs>
เฮ้ย
ตัวห่อนแห้ง
ไข่นี่ อุ้ยไข่นี่
ตากระแดงเลย
ตัวร้อนมากเลย กินข้าวแล้วกินยาแล้วที่เลิกกันนอน
เอาออกห่อนข้อแห้งมันว่าตอนนี้
แล้วก็จมูก
ไม่ได้นี่
มันแสบจมูกแล้วลูก
มันร้อน
ไข่ไข่ไข่เยอะเยอะเยอะ
ไอ้ตัวกลางลูกไปที่ห่อน อุ้ยตัวห่อนแบบคักเลย
ต้มได้เลย
ตาก็แดงเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วกินยาเดี๋ยวแม่จะเอานี้
สายปืนอะไรเนี่ย
แปะหน้าผากให้ พี่น้องพาไป ร้านยามาว่างั้น
กินข้าวเสร็จกินยาเลยแล้วก็แผลหน้าผากแล้วก็ไปนอนเลยลูกนะ
ที่แปะหน้าผาก
ไปถึงนู่นเราคือไปนอนเลย
กินยาไปไปกินข้าวเสร็จก็กินยาเลยแล้วไปถึงก็ไปนอนเลย
ถ้านอนคุมโปงได้ยิ่งดีให้เหงื่อมันออก นอนนอนให้เหงื่อออกอ่ะจะหายเร็ว
เออ
ไข่ไข่ได้นี่
มันก็สิบ่เซาจากตอนหนูเป็นตอนนั้นแม่นบ่ที่หนูเป็นวันก่อนอ่ะ
ไม่หายหรอกเพราะ
มันยังไม่หายแล้วหนูเอามาใช้เสียงร้องเพลงไง
คอมันน่าอักเสบ
คอหนูมันจะอักเสบแม่ว่าถ้างั้นหนูไม่ร้อนคอหรอก อันนี้โทษงานกับลานะ
ไม่ไหวก็ไม่ขึ้นนะลูก
คนมาอยู่แม่กลองต้องขึ้นร้องเพลงแม่กลอง
อยู่สมุทรสาครน่ะต้องขึ้นร้องเพลงไม่กลองเลย
ถ้าไม่ไหวก็ร้องเพลงเดียวแล้วก็ลงมา
ไม่ลองหรอกทำไมเดี๋ยวก็คืนละ
ที่หัว
เปิดร้านเปิดตัว
แดดบ้านลงมองนี่แหละสบายสุดแล้ว
เริ่มจะ
โตหอดแบบคากัน
ค้าขายกันแล้วนะครับ
ตาลิตน
เอาออก
ใครอยากจะให้ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยนะ
เอา ยายาเขาให้กินแล้ว
อย่าลืมมากราบขอพรองค์หลวงพ่อโพ
เขาก็
เดี๋ยวไป
กันก่อน
กินแล้ว
เอาหมอนลงมาให้นอนเล่นรอ
เนาะ จะได้ค้าขาย
แม่นั่นสิ
กินเขากินเขากินยาแล้ว
ร่ำรวย นะครับจะได้มี
แม่
แต่ว่าเราต้องเอาอันนี้ก่อน
ความสุข ค้าขายแล้วต้องยิ้มแย้ม
ในขวดน้ำ
นะครับ
ปน้ำ
ในขวด
ลูกค้า
อยู่บนรถ
น้ำไม่กิน
จะได้เข้า
ฟ้าหนาแดงคืงอยู่
นะครับ ถ้าเราหน้าบึ้งหน้าตึง
น้ำส้มไหม อ่ะ
กินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กินไม่ได้
รอไปจะทำ
จะพิษไข่
นะครับก็
อ่ะ
อย่าลืมมาสร้างคุณงามความดีกันเอาไว้
ไหวไหมคืนนี้
ไข่แตก
สิขึ้น
นะครับ
บ่
กะสิขึ้นคือเก่าได้เหมือนแรง
เออ เชิญได้นะอาสาธุนะพ่อนะ
ไข่ไม่ได้กะสิร้องเพลงคือเก่า
ซื้อที่ดินถวายวัดเป็นที่ธรณีสงฆ์เนาะ
อู้หน้าแดงห้วนๆล่ะ
นะครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
ผ้าเช็ดตัวหนูสีม่วงได้เอามาไหม
สุขภาพแข็งแรงกัน
ไม่รู้
ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
เอา
แกไม่รู้
เรามา
หนูไม่ได้เอาใส่กระเป๋าเหรอลูก
สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกัน
ตัวห้อนแบบคัก
นะครับ
หนาจนแดง
ก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธากันได้
เดี๋ยวแม่จะเอาผสมอันนี้ให้กิน
เราเอาแบงค์มาต่อบุญเอาทุนมาต่อกัน
ใส่นะ
นอนพัก
เอา
มีน้ำเปล่าไหม
มารับบุญรับกุศลกันไป
แต่ว่ามันเย็นไง
ไม่เย็น
นะเอาใครยังไม่ติดพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์เชิญนะครับ
ต้องไปเอาขวดบ่เย็น
เชิญได้ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ไม่สื่นเลย
ซื้อยังไงล่ะจะคล้องไข่
มา ต่อแบงค์เติมบุญกันนะครับสำหรับ
นี่ตอนคักตาแดงขึ้น
พระป่าลอยฟ้า
เปลี่ยนเหรอบ่
นาวาสวรรค์เนาะ เดินเชิญได้นะครับทุกท่าน
โอเค
นะครับเป็นโอกาสทองของท่านแล้วนะหนึ่งร้อยบาทเราก็มีของแจกนะครับเป็นองค์หลวงปู่ทวด
ไข่ก็ยังไหวได้นี่สิขึ้นเวทีคือเก่าเมืองหนา เดี๋ยวแม่ไปผสมยานี้ให้กินนะ
เหรียญน้ำทะเลจืด
เดี๋ยวแม่ไปเอาขวดน้ำก่อน
กินนิดเดียว
นะครับ
หมอบอกว่าให้กินหมดครั้งเดียวไม่ให้จิบ
ถ้าใครทำบุญติดพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ห้าร้อยบาท
เดี๋ยวแม่ไปผสมมาให้กิน
เราแจก น้ำตาเนี่ยข้อมือของเราเนี่ย
มันมาทีมเพื่อนเนี่ย มันมาทีมเพื่อนเนี่ยเพื่อนกับไข่
ลองฟันเฟืองไหนมันไม่ดีมันก็จะเดิน
มามางานใกล้แม่กองครับ
นะติดขัด
ไม่ใช่พูดอยู่รถว่า
อ่า
ขัดอย่างนั้นเลย
ถึงหนูจะไข้แค่ไหนไข้ขึ้นมากแค่ไหนหนูมาแม่ก็
นะสิ่งใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องสาธุชน
ครับ
หนูมาสมุทรสาครหนูต้องร้อง
คนใจบุญที่เคารพนะ
นะใช่ใช่มา
เพลงนี้เอ
เราเดินทาง
งานใกล้แม่กองก็เลย
อสปิริต
มาแล้ว
ไข้ขึ้นครับ
นะอยากจะให้
มาถิ่น
หนูร้องเพลงเดียวค่อยลงก็ได้เพื่อนโอ้เก่งได้เถอะสปิริต
พี่น้องได้ร่วมกัน การปิดทององค์หลวงพ่อโพกันก่อน
แล้วล้ม
การเสร็จสับเรียบร้อย
ลงลูกเขาตาย
ลองแล้วลม
แล้ว
ลูก
ในส่วนของ
ตึงลง
บ่ได้ตายลูกเขาเป็นหยังมาก
กองทุนกองกุศลต่างๆนี่ นะเรามีไว้รอรับใช้ทานศรัทธา
ไข้ขึ้นหลายครับ
นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านบนตอนนี้อาจจะร้อนเป็นสักนิดหนึ่ง
เศร้าเล่น ถืออยู่ด้วยซ้ำแล้ว
นะทางด้านของเทิงและบาตะเกียงเพิ่มแสงสว่างนำทางสู่ชีวิตของเรา
ตัว
หรือว่าในส่วนของทางด้านล่างเป็นกระเบื้องมุงหลังคา
หอนแห้งไข่แห้ง
นะเห็นไหมว่าแดดมันร้อนนี่จะเบื้องมุงหลังคานั้นสำคัญ นะสร้างความร่มเย็นแล้วก็เป็นสุข เวลาแดดออกเวลาฝนตกเวลาน้ำค้างลงนี่ นะเราไม่ได้พักพิงอาศัยนกหนูก็ยังพักพิงอาศัย นะก็อานิสงส์ต่างๆนั้นมันได้ที่ตัวเรา เสร็จสับเรียบร้อยแล้วอยากจะร่วมกันทำบุญทางด้านของโลงศพโลงสงบให้กับผู้ยากไร้ นะฮะ โลงศพโลงสงบให้กับผู้ยากไร้ก็เปรียบเสมือนกันการ ทำบุญ นะทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ทำบุญ ซื้อบ้านใหม่ให้กับคนตายนี่ ให้กับสัมภเวสีผีเร่ร่อนต่างๆนี่
ตัวห้อนเบื้องเรื่องส่วนแห้งครับ
นะฮะทำบุญโลงศพโลงสงบให้กับผู้ยากไร้
ครับ
ทางด้านหลังมาอีกหนึ่งร้อยบาทกับคุณพิสาร เออวันเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะฮะทำบุญมาอีกหนึ่งร้อยบาทมาขายอะไรเอ่ยลูกพี่จ๋า
มาเยี่ยมไข่โม เยี่ยมไข่น้อง
ขนมพ่นฟัน เออนี่ขนมพ่นฟัน
เมื่อคืนนอนกอดกันป่ะ
มีมากี่สาขาล่ะ
ไม่มันแล้วแต่ภูมิคุ้มกันอยู่ดีไม่เกี่ยวหรอก
เออภูมิคุ้มกันดี
เอาสาขาเดียวอีกสาขาต่างๆไปอยู่วัดอื่นนะเออสลับสับเปลี่ยนกันก็ขอให้ขนมพ่นฟัน
เกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเยอะ
นะเป็นที่สนใจของหนูๆน้องๆ